สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ One Day The Series by Max Win นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่งานรำลึกประวัติศาสตร์รถไฟรถม้า ประจำปี 2564 ครับ ที่ลำปาง
คือบริษัท Perfect Companion Group ของเราเป็นผู้ผลิตอาหารม้าแมชชีน ซึ่งเราก็อยากจะส่งเสริมนะคะให้รถม้าอยู่คู่กับจังหวัดลำปางต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ผมในนามนายกสมาคมรถม้านะครับ วันนี้เราได้เชื้อเพลิงมาแล้วนะครับหรืออาหารม้า รถยนต์ต้องใช้น้ำมันเบนซินแต่ ม้าต้องใช้อาหารม้านะครับ ขอบพระคุณที่สนับสนุนงานในนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่กรณ์ครับ พี่กรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมหรัญกรเสียงหานครับจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปางครับ
ครับ
สำหรับปีนี้นะครับงานรำลึกประวัติศาสตร์รถไฟรถม้าลำปาง
ครับ
ก็ถือว่าจัดเป็นครั้งที่ 21 แล้วครับเพื่อให้จังหวัดลำปางหรือว่ารถม้ายังคงอยู่คู่ลำปางเราจึงเพื่อเป็นการสืบสานและรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม
ครับ ครับ
แล้วก็ให้รถม้าอยู่คู่ลำปางตลอดไป
ครับผม
เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญก็คือการมาของรถไฟและรถม้า 2459 คือ 1 เมษายนรถไฟมาถึงลำปาง ในขณะนั้นได้บรรทุกรถม้ามาถึงลำปางด้วยครับ ทุกๆ ปีทางสมาคมก็จะมาร่วมจัดงานกับทางจังหวัดนะครับ
ครับผม
ซึ่งในให้ความร่วมมืออย่างปีนี้ก็จะมี ขบวน พาเหรดของรถม้า
ครับ
ในปีนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการให้ความสำคัญที่จะมาร่วมกิจกรรมในงาน และรถม้าก็จะมีการประกวด
ครับผม
รถม้าด้วยนะครับ อีกที่สำคัญก็คือเรามีพิธีทางเหนือที่สำคัญก็คือการเรียกขวัญม้า เนื่องจากม้านี่มีลักษณะของความเจริญรุ่งเรืองและความว่องไว เราก็จะมาขอขมาและก็ตอบแทนบุญคุณ ซึ่งกันและระหว่างมนุษย์กับสัตว์ที่อยู่ด้วยกัน ก็เราก็มีคอนเซปต์เรื่องของคนเลี้ยงม้า ม้าเลี้ยงคนของคนลำปางด้วยกัน แล้วก็ในงานก็ ให้โอกาสคนที่ไม่เคยนั่งรถม้ามานั่งรถม้าฟรีที่นี่ ซึ่งเรามีแจก คูปองวันละ100 ใบ นะครับ แล้วก็สำหรับ รอบพิเศษที่จะนั่งรถม้าไปเที่ยวที่สะพานดำซึ่งเป็นสะพานประวัติศาสตร์ก็เป็นราคาพิเศษรอบละ100 บาท
พี่ครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ครับผมเสกสรรฟูเดมวงครับผมสารถีรถมาลำปางครับ
พี่เสกสรรได้เป็นสารถีเนี่ยมากี่ปีแล้วเอ่ย
ตั้งแต่อายุ9ขวบถึง10ขวบครับผมเกิดอยู่ในครอบครัวรถม้าครับผมแล้วก็
อ๋อครับ
เห็นทุกวันนะเนาะมันก็มีความรักความผูกพันเกิดขึ้นนะครับ
วัน เป็นสารถีที่รถม้าลำปางเนี่ยมีเส้นทางการเดินทางยังไงเอ่ย
ก็ บางครั้งก็มีมันจะมีตามจุดนะฮะ
ครับ
ตามคิว แต่ละจุดก็เส้นทางไม่เหมือนกันแต่ระยะทางใกล้เคียงกันครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวจะระบุมาว่าจะไปตรงไหน
อืมสามารถระบุได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อย่างเงี้ยครับ ได้ครับ ถ้าเป็นรอบเล็ก200 บาทก็ประมาณ20กว่านาทีได้
20 กว่านาที
15 ถึง20นาทีถ้าเป็นรอบใหญ่300ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปครับ
อ่าฮะ ครับ แน่นอนนะครับโควิดที่ผ่านมาเนี่ยได้กระทบธุรกิจท่องเที่ยวของไทยเป็นจำนวนหลายหลายพื้นที่นะครับม้าลำปางได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ
100%เลยครับ
100%เลยอะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยอะฮะ
ก็เขาปิดเมือง ต่างประเทศก็ไม่เข้านะฮะแล้วก็ต่างจังหวัดเขาก็ปิดเมือง
ครับ ฮะ
รายได้เราก็เป็นศูนย์
ใช่ไหมครับ
ก็มันก็ผลกระทบมันภาคการท่องเที่ยวก็ซบเซาครับ
สารถีเอยม้าเอยเนี่ย แก้ปัญหาตรงนี้ยังไงมั่งครับ
ก็ต้องรับงานพิเศษทำครับแล้วก็ช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับบริษัทแบ็กวินก็ได้สนับสนุน ช่วยบรรเทาอาหารม้านะครับ แล้วก็ทำให้ม้าไม่ขาดแคลนอาหารสุขภาพดีครับ
แล้วปกติม้าที่ลำปางนะครับทานอาหารแม็กซิมสูตรไหนหรือว่ามีการบำรุงอะไรเพิ่มเติมจากอาหารไหมครับ
ส่วนมากก็จะใช้แม็กวินถุงแดงนะครับ
ครับผม 001R
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นพ่อม้าก็ถุงเขียวลูกม้าอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับทุกภาคทุกจังหวัดนะครับเชิญ มาเที่ยวมานั่งรถม้าถ้าอยากให้รถม้าอยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไปก็เชิญพี่น้องชาวไทยมานั่งรถม้ากันครับช่วยกันสนับสนุนทำให้รถม้าอยู่รอดต่อไปได้ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่ทาง Maxwin สรรหามาให้ทุกท่านนะครับแล้วมาติดตามกันได้ใหม่นะครับกับรายการ One Day The Series by Maxwin เรามาดูกันครับว่าครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนขอบคุณมากครับ